งานที่ตามซอกแคบๆอย่างเช่นในตู้ control บางทีจุดที่เราขันนะแคบมากจนไม่สามารถเอาประแจปากตายแบบธรรมดาหรือแบบไฟฟ้าเข้าไปขันได้ ก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของด้ามไขควงแต่ตรงปลายนั้นเป็นซ็อกเก็ตหกเหลี่ยม นี่ครับ ในเซตนี้มีทั้งหมด6ด้ามตั้งแต่เบอร์เล็กสุดก็คือเบอร์7เบอร์8เบอร์10 12 13แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์14มีข้อสังเกตเรื่องของกล่องเขาจะทำเป็นล็อกเป็นช่องให้เรียบร้อยแล้วและถ้าสังเกตดู ตรงส่วนที่เป็นหน้ากล่องเนี่ย เขาจะเขียนว่า L Box Ready เหตุผลที่ต้องทำกล่องแบบนี้และมีตัวหนังสือเขียนว่า L Box Ready ก็เพราะว่าเขาออกแบบ กล่องรวมทั้งสล็อตร่องช่องที่ใส่ต่างๆเนี่ยเพื่อให้สามารถนำไปใส่ในกล่องเครื่องมือของ Bosch ที่เป็นกล่อง L Box ได้เลยนี่ยกทั้งเซตแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเราก็สามารถที่จะยกออกมาทั้งเซตแบบนี้ได้เลย แล้วก็ กล่อง L Box ที่ท่านมีอยู่แล้วหรือว่าต้องการจะซื้อมาเพิ่มเติม นี่แบบนี้เรียกว่ากล่อง L Box เราก็สามารถนำ เอาชุดนี้มาใส่ไว้ในกล่องได้เลย นี่ก็จะสามารถใส่ลงไปในกล่อง L Box ได้อย่างเรียบร้อยสวยงามนะครับสามารถนำไปใช้นอกสถานที่ได้อย่างสะดวก